สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ท่านประธานสิพาไปดูควายเผือก ลูกควายเผือกตัวล่าสุดของดีเจภูมิครับ ซึ่งมีอายุได้ 15 วัน แต่ก่อนจะไปถึงคอกควาย ท่านประธานก็ขอรีวิวนี่โฮมสเตย์ท่านประธาน ตอนนี้ก็ดัดแปลงเป็นโรงเก็บฟางแล้วพี่น้องครับ ตัวท่านประธานลาวก็นอนอยู่เทิงนี่ละ ลาวเฮ็ดเป็นซุ้มนอน เพราะลาวเป็นมนุษย์สันโดษชอบนอนคนเดียว เวลาอยากไปโน่นไปนี่ลาวก็ขี่จับมอไซค์ไปเลย มนุษย์สันโดษผู้โดดไปโดดมา นี่เส้นทางอากาศแจ่มใสที่เคยใหลหลงครับ หนทางไปสู่คอกควายดีเจภูมิครับพี่น้องครับ
แล้ว โอ้ย แล้วบาดนี้
งามขนาดพี่น้องครับ มา สิพาย่างเบิ่ง นี่พี่น้องครับ โอ่งขาดนี่คือหม่องอาบน้ำล้างหน้าท่านประธานครับ อยู่นี่ละ กลางเดิ่นนี่ละ แล้วมักอากาศโล่งๆ <laughs> อันนี้ก็คอกวัวเก่าครับพี่น้องครับ คอกวัวเก่าเราหินมาถมแล้ว ซึ่งรอรับฤดูฝนสิมานี่ เราเฮ็ดกระท่อมกระท่อมไว้ เพื่อจะให้พี่น้องมาเที่ยว อาจจะมาเฮ็ด ท่านประธานอาจจะเฮ็ดฟิชชิ่งก็ได้ บ่อตกปลาท่านประธาน ให้พี่น้องมาตกปลาครับ
แถวแถวคอกงัวเก่านี่บ่
แม่น
ท่านประธานเพิ่นเอาหินใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ฮอดฝุ่นอาดลาดฮอดคอกควายพุ่นจ้า ไปเบิ่งคอกควายบาดนี้ ไปเบิ่งควายจ้า บ่าวนี่คู่ใจท่านประธาน ไปไสก็ไปนำ ไปนำท่านประธาน มึงดูพี่น้อง สิแม่นมักหลาย <laughs> เลยสิของขาล้ม ไปบ่าวนี่แล่น ไปลาแล่น ไป ไป
ครับ นี่คือระบบน้ำที่ท่านประธานวางไว้ครับ สายๆ เวลาเขาหิวก็จะปล่อยเขาออกมาดื่มน้ำ
เอาออกแน่ ขันตักนะ มันตักกินบ่เป็น
จ้า จ้า ฉันก็จะมาให้อาหารเช้าและเย็นครับพี่น้องครับ
คุณได้ยินเสียงอันนี้ยังกระบึ้มบั่มขึ้น ได้ยินเสียงกระบะ
จ้า นี่คืออาหารเสริมด้วยพี่น้อง กากมัน กากมันหมัก ผสมกับรำข้าว
สอบละเท่าใดละกากมันนี่
100 กว่าบาทจ้ะ รำข้าวสอบเล็กนี่ก็ 150 บาทพี่น้องครับ สูตรของท่านประธานเท่าที่ไปศึกษามาจากเพื่อนๆ นะครับ เพิ่นสิว่าเอากากมันใส่สองถ้วย แล้วก็รำข้าวหนึ่งถ้วย
โอ้ย บูคอกออกมาแล้ว เร็วๆ แน่ อย่าซ่าหลาย คลุกเคล้าให้เข้ากันบ่
คลุกให้เข้ากันแล้วก็เอามาให้เจ้ามารวย เอามารวยกิน
กิน
กิน เช้าและเย็น เป็นอาหารเสริมครับพี่น้องครับ
นั่นเห็นบ่นั่น เจ้าเบิ่งแน่ตี้นั่น
เออ มันก็ว่าถ้าได้มันเขามันยาวอยู่
เขายาวก็ย่าแล้วเนาะ ให้มันอยู่ในหูมันสะตัวมันจังอันนั้น เออ
เขาแหลมพี่น้องครับ
แต่ย่านอุบาทว์ยายแดงเฮ็ดนำบ่ได้
<laughs>
สองถ้วยคือกัน
สองถ้วยเหมือนกัน แต่ว่าคักกว่าหญ้าสองกระสอบเขาเจ้าว่า คุณภาพอาหารนะ
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวได้กินอยู่ อันนี้คือหมูกระทะท่านประธาน ใหญ่แหละเด้พี่น้อง 2 เดือนแล้วบ่เฒ่า โอ้ย มึน มึน มึงดูคุณน่ะ หมูกระทะ เอ้ย กินนำหมู่เป็นอยู่บ่ อันนี้คือใบเตย เขาก็กินแซ่บเด้ งัวก็ได้พี่น้อง หมูกระทะน้อย
น้องคริสต์มาสนะครับ <laughs> ควายเผือกเพศผู้ เกิดวันที่ 25 ครับ 25 ธันวาคม
อายุ 15 วันติ
16 วัน
16 วันบ่
อายุ 16 วันพอดี
ยืนมีตีเฮียงแม่อยู่หั่นนะพี่น้อง
ไปท้ายมุม
คริสต์มาสเอ้ย โอ้ย จะมาเฮ็ดพ่อบ่อยู่แถวๆ ตาสั่งตาสั่งเนี่ย หูสั้นซ่องล่องอยู่ได้ยินเสียงคน เอาอันนี้ทำอะไรคะท่านประธาน
ครับ ลำดับถัดมานะครับ ท่านประธานก็จะทำโรงเก็บฟาง จะมุงหลังคากับฟางขึ้นมาเก็บอยู่นี่ครับ เพื่อความสะดวกในการเอาไปงัวให้ควายกินครับพี่น้อง ก็จะขนมาตลอดช่วงฤดูแล้ง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วพี่น้องครับ มันจังอยู่ใกล้กันกับคอกงัวคอกควายครับ
กำลังขึ้นโครง
ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์ ณ ปัจจุบันตอนนี้ไร่จิตภักดีกับท่านประธานของเรานะครับ อำลาพาจากครับพี่น้องครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้กะมาโลมาเล่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
จ้า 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 พี่น้องเห็น โอ้ย จ้า เห็นคักเห็นแน่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ